สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังชาว EFM ค่ะ สวัสดีคุณกวกนะคะ
สวัสดีครับ
เราต้องสวัสดีกันทุกวันจนกว่าเราจะพรากจากกันด้วยอย่างใดอย่างหนึ่งอะ
<chuckles>
ถูกไหม
ครับ
สวัสดีกันไปก่อนกับคุณผู้ฟังจนกว่าเราจะสวัสดีกันไม่ได้ในท้องฟ้าที่วันนี้ก็อากาศ เรียกได้ว่าสดใสกว่า
อือฮึ
ความอึมครึมอะเนาะแต่เราเดาไม่ได้ว่าอีก2 ชั่วโมงถัดไปจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่เราพยายามคึกคักเพราะเราเริ่มต้นวันนี้เริ่มไม่คึกเลย
อือฮึ
เริ่มจากของตาย คึกไหมล่ะ
<chuckles>
ต้องการกันอยู่ไหม แล้วเราก็ค่อยๆ <coughs> ก้าวเข้าสู่โลกของความสดใสกับคริสพีรวัตรน้องคริสนะ
อือฮึ
ประตูอากาศและวันดีๆอ่ะมันจะเป็นวันดีไหมวันนี้วันจันทร์มันก็น่าจะดีสำหรับบางคน แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าว่าเมื่อไหร่จะวันศุกร์วันนี้อาจจะหงุดหงิดทันทีเลยทีเดียว
อืม
ต่อกันที่พ่อและลูกค่ะ ลูกและพ่อสิโรงอาหารก่อน แล้วตามมาที่หัวล้านใจน้อย
ครับ
และแน่นอนยังคงจะต้องเปิดนิกกี้มินาชกับเพลงนี้สำหรับบอลโลกนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ อยู่ในความสนใจของคนจำนวนหนึ่งแหละ เรื่องบอลโลก โดยเฉพาะสำหรับคนไทยไม่ได้สนใจแค่จำนวนลูกบอลที่วิ่งเข้า แต่สนใจว่าตกลงวันนี้เราจะดูได้ไหมเดี๋ยวจะดำหรือจะไม่ดำ
ถูกต้อง
มันก็ยังคงสับสนอยู่ มันก็คงจะเรียกได้ว่า เก็บไว้เป็นกรณีศึกษาในการเขียนพันธสัญญาใด ๆ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ และหลายคนก็จะมีข้อข้องใจว่า แล้วทำไมฝั่งนี้ทำไมถึงไม่ลงคะแนนแบบลงมา <coughs> ซื้อไปด้วยกัน
อือฮึ
เถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะคะ บางทีนะไม่ใช่เรื่องฟุตบอลนะ แต่มันเป็นเรื่องของ บางทีพอ มันมีช่องโหว่ของการเขียนน่ะ มันก็มีช่องให้เรา ซอกแซกได้นะ
อือฮึ
หรือบางครั้ง ศีลธรรมอ่ะคุณผู้ฟังสนุกจะได้ อ่ะสมมุติว่าทำว่าศีลธรรมเราไม่ได้พูดเรื่องบอลนะอันนี้ต้องตัดประเด็นนี้ก่อน
ครับ
ทั่วๆไป สมมุติคนทำผิด ในใจศีลธรรมมันรู้นะว่าอะไรคือผิดคือถูกถูกป่ะ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าคนจับไม่ได้และมันไม่ผิดกฎหมายก็จะอ้างว่าก็มันไม่ผิดกฎหมายป่ะ
อืม
ถูกไหม
ถูก
บางทีมันเป็นซะอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเอาผิดเอาถูกจับกันตั้งแต่ในใจอ่ะอ้อมว่าบางทีเรารู้นะต่อให้ทำผิดยังไง สมมติไปขโมยของ
อืม
แล้วก็อ้างว่า <coughs> ฉันต้องทำเพราะจำเป็น หรือ ขับรถ ผิดกฎจราจร
อืม
รู้แล้วรู้นะว่าย้อนสอน
อืม อืม
แต่ไม่เคยถูกจับ
อืม
กฎหมายไม่ทำอะไรไม่ได้
ใช่
อ่ะอันเนี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะจริงๆแล้วศีลธรรมถ้ามันแข็งแรงในใจนะมันอยู่ง่าย
อืมอืม
แต่พอศีลธรรมมันแข็งแรงได้ยากเราเองยังหมิ่นเหม่ศีลธรรมเลยคุณผู้ฟังบางวันถูกปะล่ะ
อือฮึ ครับ
บางทีมันก็เอื้อเนาะก็ต้องยอมรับไม่ได้สร้างภาพว่าเราเป็นคนดีป่ะพี่กง
อืมจริง
บางทีเราก็เอื้อมันก็เผลอไผอะไรไปบ้าง
อืม
แล้วเราอยู่กับสังคมอลุ่มอล่วยอยู่ไปอยู่มาเป็นคอร์รัปชันป่ะ
ใช่ อืมบางทีเห็นเขาทำได้อ้าวทำไมเราทำบ้างไม่ได้อืม
อันเนี้ย ถูกทำไมฉันทำแล้วมาว่าฉันล่ะ
อืม
คนอื่นทำตั้งเยอะ
ใช่
คนนั้นทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ก็อ่ะ ในเมื่อกฎหมายมันมีเอาไว้ช่วยจัดการศีลธรรมที่มัน พร่องไปบ้างกฎหมายต้องแข็งแรง
อือฮึ
ไม่งั้นมันสุดท้ายมันก็เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาอยู่กันปวดหัวตายเลยนะคะอ่ะนั่นก็เพราะฉะนั้นก็เรื่องของฟุตบอลก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูเพราะว่ามันก็มีส่วนหนึ่งเป็นเงินที่เงินส่วนกลางของภาษีเนาะ
ใช่ครับ
กสทช.เราลงไป600ใช่ไหม
ถูกต้อง
อันนั้นอะทุกคนควรจะได้รับสิทธิ์การดูแล้วก็ไปดูกันในเรื่อง must carry หรือจะ must cancel ในอนาคต
ครับ
แต่ว่าถ้าผลบอลเรียกได้ว่า สัปดาห์ที่ผ่านมามีคู่ไหนที่ว้าวตื่นเต้นเมสซี่ป่ะ
อืมใช่อาร์เจนตินาพอนัดแรกแพ้มา
โอ้ยอย่าเรียกว่าแพ้มา
อืม แต่ปีถ้าแพ้อีกก็
เรียกว่าพลาด
ตกรอบ
ถ้าแพ้อีกคือตก
ก็โอกาสเรียกว่าริบหรี่สองนัดก็เทียบ
คือถ้า 2อ่ะ 2ก็คือ0คะแนนอ่ะถูกป่ะในขณะที่คนอื่นแต่ว่าพอเขากู้มาได้
อืม มันไม่น่ารอดแล้วอะ ใช่
เขาชนะใครนะ
ชนะเม็กซิโก2-0
2-0 มันก็เลยทำให้ทั้งตัวคะแนนเขาก็ได้ด้วย
ใช่
แล้วก็ตัวแต้มก็ยังมีลุ้นนะคะในขณะที่ญี่ปุ่น
ก็ยังมีลุ้นอยู่อืม ครับ ญี่ปุ่นเจอคอสตาริกา
ที่เอาชนะ เยอรมันไปได้เนี่ย
ใช่ครับ
ไปแพ้คอสตาริกาซึ่งคอสตาริกาเนี่ยแพ้มา 7-0 ถูกไหมคะ
คอสตาริกา อือฮึ ใช่ครับ
เอาคืนตรงนี้มา
ได้หนึ่ง
2 1 หรือ 2
คอสตาริกา2-0ใช่ 2-0 ใช่ครับ
2-0 ใช่ไหม แต่ญี่ปุ่นก็แพ้1ชนะ1ก็ยังพอมีลุ้นนะ
อือฮึ ใช่ครับ
ญี่ปุ่นนี่ก็ยังพอมีลุ้น
1-0เออ
ในขณะที่ซาอุอ่ะ
ซาอุซาอุเตะเมื่อวันศุกร์2 ทุ่มเจอโปแลนด์แพ้โปแลนด์
แต่ว่าเขาไม่เครียดแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
พวกเนี้ยเขาไม่เครียดคือชนะ1แพ้1ไม่ใช่เขาไม่เครียดอะไรเขาไปถึงจุดที่เขา beyond แล้วเหมือนกันนะ
อือฮึ
ซาอุชนะใคร ชนะ
ชนะไอเยอรมันมา
ตอนนั้นไม่ใช่ซาอุไม่ได้ชนะเยอรมัน
เดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อน
อินเดียเอ้ยญี่ปุ่นน่ะชนะเยอรมัน
ซาอุชนะอาร์เจนตินาอืมขอโทษอาร์เจนตินา
ซาอุชนะอาร์เจน เพราะฉะนั้นน่ะ เขาไปถึงจุดหนึ่งของเขาแล้วอะ
อืม
ที่แบบเขา happy แล้วนะ
แต่ปรากฏไม่ได้ลดนะ
อ่ะก็ใช่ไงข่าวลือ
<laughs> เป็นข่าวข่าวปลอม
คือข่าวปลอมอยู่แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นข่าวปลอม
อืม อืม
เราก็ถึงจะไม่อ่านอยู่แล้ววันนั้นอะนึกออกปะ
ครับ
เพราะมันมีหลายอย่างที่ แต่ถ้าให้ก็ไม่แปลก
อืมก็ไม่แปลกเพราะเขามีเงินให้ได้จริงๆอืม
ถ้าให้เนี่ยไม่แปลกจริงๆแต่ว่านัยยะของข่าวอื่นๆมันดูปลอมดี
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอะเวลาเสพข่าวบางทีก็ต้องระวังมันเดี๋ยวนี้เช็คยากด้วย fake news กับข่าวจริงอะ
ใช่
บางทีเนียนเนียน
เพราะบางที สื่อหลักยังเอา fake news มาลงโดยเข้าใจว่ามันเป็นข่าวจริง
เพราะใช่เพราะว่าสื่อหลักเองก็โดนปลิวมาเหมือนกันไม่ได้มีใครตั้งใจเจตนาบางคนอาจจะบอกว่า
ใช่ ใช่ครับ
ทำไมเป็นสื่อไม่เช็คก่อนบางทีเช็คแล้วตาม
บางทีเช็คแล้วเช็คแล้วเช็คอีก
เช็คย้อนไปแล้วอะค่ะมันได้อย่างนั้นและหลายครั้งที่เราเห็นว่าบางทีต้นทางเองก็เจอสื่อปลอมไหม
ใช่ครับ ถูกต้อง
ต้นทางเองอะก็ได้มาผิดๆเหมือนกัน
ใช่
ก็ลำบากเหมือนกันนะยุคนี้
ใช่ครับ
นะคะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งพูดกันไปอย่างนั้นนะคะมีคุณผู้ฟังถามว่าพี่อ้อมพี่ก่วงคิดว่า
ครับ
ประเทศอะไรทีมไหนจะชนะบอลโลกคุณผู้ฟังถ้าอ้อมรู้นะอ้อมจะไปซื้อโปสการ์ดแล้ว
อือฮึ
คืออ้อมก็หวังรวยเหมือนกันเอาจริงๆใครจะบอกว่าโอ้พี่เข้าวัดแล้วยังต้องรวยพี่เข้าวัดแล้วต้องเป็นคนดีเดี๋ยวไม่เกี่ยว ถ้าไม่เข้าอ่ะ แย่กว่านี้อีก บางทีคนอย่ามาโบยว่าเข้าวัดแล้วต้องดีถ้าไม่เข้าอ่ะอาจจะแย่กว่านี้เพราะฉะนั้นที่เข้าอยู่อ่ะพยายามให้มันเบรกความชั่วไว้หน่อยนึงจะถามว่าอยากรวยไหมยังกินข้าวค่ะไม่ได้หวบอากาศและช่วงนี้หวบอากาศไม่ถนัดด้วยใส่แมส ต้องซื้อออกซิเจนกระป๋องอยู่ <laughs> คุณคิดว่าคุณผู้ฟัง เอาแค่2ทีมพอ
อือฮึ
ทีมเดียวมันดูนั่นไปดูยากไปตอนนี้มันยัง แม่นไม่ได้ถูกไหม
จริงครับ
ทีมเดียวยากเกินไปถ้าเราให้คุณผู้ฟังเลือกมา2ทีมที่คิดว่ามีโอกาสไปแตะที่1ดิเป็นแชมป์บอลโลกคุณคิดว่าอะไรคุณกวง
ผมก็ยังมองบราซิลอยู่
คุณยังให้บราซิลเป็นที่ตั้งเหรอ
อืม ใช่ครับ
กับ
ให้สเปน
อ๋อเหตุผลได้ไหม
อืม ผมดู ฟอร์มของสเปนแล้วก็
ใช้ได้อยู่
คิดว่ามีลุ้น
คุณมีลุ้นที่สเปนแต่คุณยังเชื่อมั่นในบราซิล
ใช่ ถึงใจจะเชียร์อังกฤษแต่ว่า อังกฤษก็เป็น
แหม อังกฤษเอาไว้เชียร์บอลอังกฤษ
ไม่ก็แหมเราก็คุ้นเคยกับนักเตะอังกฤษเออมันก็เชียร์ง่าย
เข้าใจ แต่มันก็คนละแบบอะ
ใช่
นะคุณผู้ฟัง2ทีมนะคะไม่ต้องคิดเอาแค่หนึ่
อือฮึ
งอ้อมเข้าใจมันเจ็บปวดมันคิดยากเอา2วันนั้นอ้อมลั่นว่าอ้อมว่าญี่ปุ่นชนะเยอรมันที่อ้อมไม่ชนะแต่เชียร์ใช่ไหมแต่ถึงเวลาถ้าเอาแบบมองระยะไกลได้เป็นแชมป์อะ
อือฮึ อือฮึ
เราตัดทิ้งแถวนี้เหมือนกันนะ
ครับ
แต่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาทีมไหนคิดอยู่ว่าถ้าเราจะต้องเขียนโปสการ์ดส่งเนี่ยเราจะเขียนคละกันแบบไหนดี
อืม
2ประเทศที่น่าสนใจอาเจนคุณคิดว่าจะเขียนได้ไหม อาเจนอาจจะเขียนไม่ได้ใช่ไหม
ยาก ผมดูฟอร์มแล้วน่าจะไม่รอดอาจจะมีฝรั่งเศสอีกทีมหนึ่งสอดแทรกน่าสนใจใช่
ที่ซอ ล็อตใหม่นี้ใช่ไหม
อืมใช่ครับ
คุณผู้ฟังว่า คุณถ้าเป็นคุณคุณจะเหลือ2ประเทศไหนอ่ะคุณผู้ฟังบอกว่าคิดเหมือนกันตอนนี้คิดว่าบราซิล
ครับ
กับสเปน
อืม
ทรงยังดีแต่รอรอบ2ก่อนว่าจะยังไงอ่ะ ในขณะที่คุณผู้ฟังบอกว่าขอเพลงท่านผู้ชม ของบอดี้ครับ
<chuckles>
ก็เดี๋ยวถึงทุกวันนี้ยังเถียงกันไม่จบไม่สิ้นว่าช่องไหนได้ถ่ายทอดบ้างเรื่องมากจริงๆอ่ะคุณผู้ฟังเข้าใจอารมณ์นี้เข้าใจความแบบฟึดฟัดที่เรารู้สึกข้างในใจลึกๆได้เดี๋ยวข้าพเจ้าจะจัดให้ตอบสนองคอบอลคอทีวีทั้งหลายแต่ตอนนี้ช่วยตอบสนองข้าพเจ้านิดนึงว่า2ทีมที่คุณคิดว่า ต่อให้เราไม่ได้เชียร์เขาอะ
ครับ
แต่ดูทรงแล้วว่าน่าจะไปถึงมีทีมไหนบ้าง
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ